ขึ้นเองครับโดยธรรมชาตินี่ เฮ้ย นี่ครับ ขอนไม้ ครับสวัสดีครับผมสวัสดีเฮามันไทบ้านครับ วันนี้พาพี่พาน้องครับผมเลาะเก็บเห็ดครับผมครับ เป็นเห็ดบดครับผมหรือว่าเป็นเห็ดที่ขึ้น เองตามธรรมชาติครับในขอนไม้ครับผม อันนี้คือขอนไม้อุ้ยเพิ่นตัดมาจากนานะครับผม เอามาถิ่มไว้แถวหลังบ้านนี่นะครับพอมีฝนมีอย่างมามันก็ออกดอกให้ได้กินกันครับผม อันนี้เป็นบางส่วนครับ อยู่หลังบ้านอุ้ยชอบครับผม นี่ครับ นี่ครับเพื่อนเอามาเพื่อนก็ตัดเลี้ยงเลี้ยงไว้แบบนี้นะเพื่อนว่าได้กินเห็ดอุ้ยว่า ครับได้กินอีหลีครับผมนี่ พวกขอนไม้ อันนี้น่าจะเป็นไม้ไคโซ่ ครับไม้ที่มีคันในเล็กน้อยนี่ครับ เห็ดขึ้นเองตามธรรมชาติเพราะฝนเพราะว่าฝนตกลงมาสองมื้อแล้วครับ อาจจะเป็นพายุฤดูร้อนครับผม มีทางนี้นะจักหน่อยหนึ่ง แต่ว่าอยู่หน้านี่สีลายครับเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องออกไปเก็บอยู่หน้าครับผมมา ไปครับผมออกหน้าน้ำกันครับผมอันนี้คืออยู่หลังบ้านอุ้ยครับผม เดี๋ยวผมสิพาออกหน้าครับอันนี้ เก็บปันพี่ปันน้องเบิ่งมาเฮ็ดเมนูแซ่บๆแกงเห็ดบดครับผม นี่ครับ อันนี้ก็อยู่หลังบ้านอุ้ยคือกันครับผมนี่ครับต่อเดียวเลย อยู่ในสวนผักครับผม สวนผักหลังบ้านอุ้ยชอบ ขึ้นเกือบทุกที่แหละครับผมเห็ดบดนี่ อ่าแต่ว่ามันก็เลือกไม้ขึ้นอยู่นะครับบ่แม่นว่าขึ้นทุกไม้นี่ครับผม อันนี้แค่อยู่ในบ้านครับผมเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องออกหน้าครับผม ไปเก็บอยู่หน้านำกัน นี่ครับกับพานเฮียนนะ เนี่ยดีใจว่าสิได้ออกหน้านี่เฮ้ย เฮียน เฮ้ย <laughs> ไปครับออกหน้า ได้แล้วนี่เมนูหนึ่งแกงเห็ดบดใส่ผักอีตูก็แซ่บแล้วครับเมนูศูนย์บาท หาเก็บได้รอบๆบ้านจังซี่นะครับผม โอเคครับผม นี่ครับ อันนี้คือส่วนหนึ่งนี่ครับยายเก็บเขามามื้อเช้านี่บ่ยาย เออนี่ครับ เก็บมาไว้เฮ็ดเมนูครับผม โอ้ไปตากแห้งบ่ยายหรือว่าแกงสดๆเลยอันนี้
แกงสด
โอ้แกงสดเลยบ่
เออ
โอ้แซ่บแล้วนี่ ใส่ มันแซงเนาะ
มื้อนี้แกงเลย
ครับ แกงใส่ผักติ้วผักอีตู่ซะโอ้คักมีไข่มดใส่แห้งคักนะครับผมนี่ครับ เมนูศูนย์บาท ไปครับออกหน้าครับบัดนี้ไปเก็บอยู่หน้าตื่มพี่น้อง ครับ อืม นะครับผม ออกมาฮอดทงไห่ทงหน้าแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องออกมาเก็บเห็ดครับมื้อนี้ เก็บเห็ดบดครับ ฝนตกใส่สองสามมื้อ หญ้าก็เริ่มเขียวชอุ่มขึ้นมาแล้วครับผม มื้อนี้ก็สิมาถ่ายน้ำบ่อกบน้ำครับผม เดี๋ยวอัปเดตให้พี่ให้น้องได้ชมกันว่า กบเฮาครบหนึ่งเดือนแล้วครับผม สิใหญ่ส่ำใดครับผม ต้นมะกรูดครับ เอานี้มาขังไว้ซะก่อน แปลงผักขุดไปแล้วฝนสะมืดครับผมได้ขุดใหม่แล้วครับนี่ นี่ครับบรรยากาศล่าสุดเถียงนาเฮาครับผม พวกมะกรูดเหลี่ยมพวกยางกะเป็นหมากเป็นผลให้ได้กินกันล่ะครับนี่ นี่ละสิเอาหมากบวบเรียบนี่นะครับผมไปแกงใส่เห็ดบดนี่ครับ ต้องฝ้าวกินก่อนนี่เขาบอกมันสิแก่แล้วนี่ ผมมักพัดด้วยครับพัดใส่ไข่ แซ่บได้การ ข้าหมากบวบก็สิเลื่อยไปตาม เถาวัลย์ไม้นี่นะครับผมผมสิเฮ็ดให้มันอ้อมไปเถียงนาทั้งพุ่นละ เพราะว่าตามตีนเสากับปลูกเพิ่มแล้วหมากบวบเหลี่ยมแบบนี้แหละครับตามตีนเสาที่เขาใส่เถาวัลย์นี่ ปลูกใส่ทุกต้นละ ฮะพาพี่น้องมาเบิ่งเห็ด เห็ดบดสวยๆงามๆครับผม ขึ้นเองครับโดยธรรมชาตินี่ อือเว้ย นี่ครับ ขอนไม้ ไคโซ่ไม้นี่ไม้เป็นไม้คันนะครับแต่ว่า ให้ ดอกเห็ดหลายครับผม แล้วก็มีหมองนี่แล้วก็มีเครื่องกลางหน้าอีกหมองหนึ่งครับผมเดี๋ยวพาไปเก็บกัน แต่นี่ให้ถ่ายให้พี่ให้น้องมึงก่อนสิแต่สิยังบอกเก็บครับผมตอนสิกลับบ้านพูดละ เอาเก็บไว้ก่อนนี่ มันสิเหี่ยวเนาะพี่น้องเนาะครับผม นี่ครับไปได้ครับดอกเห็ด โอ้ยสวยเต็มคอนอะหยะเลย คอนเดียวนี่ได้แกงหนึ่งเลยแหละครับผมนี่ เลยวิสอบมาแล้ว ครับออกมาเล่นทองไห่ทองหน้าครับผม <coughs> นี่ครับ โอ้สะออนคักเหรอ อุ้ยอยู่ต้นทางเทิงขึ้นออกอยู่บ่เฮ็ดฮะ
โอ้ยตอนนี้
คอนอันกกสะแบงครับบ่ลายบ่
หลายกันไหน
โอ้แต่ออกอยู่เนาะ
ที่เพื่อนกับเราอยู่ญาติไปเก็บก่อนกันไม่ใช่
ถ่ายแล้วอยู่บ้านฮะถ่ายมาเมื่อกี้นี่ <laughs> ยายตีว่าโอ้ยยายบ่จักยายเราเก็บก่อนว่าซั่น <laughs> ครับ ครับบอกกบเฮา เดี๋ยวสิถ่ายเดี๋ยวสิถ่ายน้ำออกแล้วสิอัปเดตให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันครับ กบหนึ่งเดือน อะไรอุ้ย เฮ็ดบ่
เฮ็ดทุกวันยังออกอยู่
โอ้แสดงว่ามันเพิ่งออกเมื่อวานเมื่อก่อนเลยเนาะ
เออก็ว่านนี่แหละ
โอ้ ง่าไม้ไคโซ่
แต่ว่าจะสะสมมาไว้ที่มันก็ได้กิน
นี่ครับ มันมันออกแต่น้ำไม้ไคโซ่เนาะ
ไม่แค้นเลย
ไม้แคนบ่โอ้
อืม ไม่แค้นไม่กระบาด
แต่แต่น้ำไม้ไคโซ่เด้
ไม่เคยสู้ให้เขา
เออไม้ไฮโซ่เจ็ดเจ็ดเห็ดขาวอันนี้เห็ดบดเหรออันนี้ฮะ
เห็นบดกัน
แกงใส่หมกบวบเยี่ยมเฮาพอดีเลยเด้อนี่เห็นแล้วเออนี่
ผมอันนี้เพิ่งผมก็ได้ลายติดต่อมันเนี่ยครับเนี่ย
กกก กกกกสะแบงครับอ่ะ
เออผู้แสดง
ตอนแรกจะเก็บมันสิเหี่ยว
ย่างคุณ เขาอุทิศไว้อยู่
อ่า
ติดต่อข้างนอกก็มี
ครับ นี่ครับ
บ้านพนา
อืม เห็ดบด สิตากแห้งไว้ซุปก็ได้ครับหรือว่าสิแกงสดๆก็ได้สิซุปสดๆนี่ก็ได้
ทำนี่มันก็แกงสดเลยนะ
อืม บอกเขาว่ามันหลายเฮาก็ตากแห้งไว้ซุปจังซี่หั้นนะ
มันหลายเขาก็พามันแก่
เออ อันนี้
ปีนี้ถ้ามีปีหน้าถ้าเบิ่งเด้อเรื่องนี้
เออ อันนี้เสียไว้เฮ็ดแนวครับอันนี้มะเขือยาวนี่ไว้เฮ็ดแนว เพราะว่าช่วงหนึ่งติดงานรับจอบครับบ่ได้ลงมาทงไร่ทงนาเบิ่ง มะเขือก็จนแก่ครับผม หมากบวบ
ต้นตัวนี้มันเหี่ยวลายครับ
อันไหนอุ้ยโอ้สามสี่คนนะครับบ่ ปีหน้านี่แห้งสีสุดยอดเลยเนาะ
อันนี้ก็ ตัวนี้เขาเอามาจากนี่นะว่านี่
แม่นจากลีนี่นะ
ปลายมันเลยปลายมันเลยตัวนี้
เออ
ปีหน้าตัวนี้มันต้องออกนะเดือนสิบสอง
เออ
ต้องเป็นแน่
ที่เฮาไปตัดมาจากลีนี่อันนี้นี่ อืม
มาเขาก็ถมดินไว้ช่วงหนึ่งอ่ะมันดินมันจมลง
อ๋อ
มันชุ่มตลอดเลย
เออ ปีหน้านี่ทราบลาบเลยเนาะ
ฤดูกาลมันได้กินเลย
เออ นี่ครับ นี่แหละครับอยู่ในไห่ในนาครับผมเมนูศูนย์บาทเริ่มมีมาเรื่อยๆครับผม ออกมาหน้านี่ได้เมนได้เกือบทุกเมนูเลยครับผม อันนี้ก็เป็นเบี้ยต้นแสงครับ ต้นแสง ให้ร่มเงาสวยงามล่ะนี่ครับต้นแสงนี่ ลองไปเสิร์ชเบิ่งเด้อครับผมผู้ใดบ่รู้จักต้นแสงนี่
เขาซื้อต้นใหญ่ต้นละหมื่น
แม่นครับที่ผมเอามาปลูกกับอุ้ยเลือดตอขาวแฉลนมาตอนนี้แตกยอดแล้วครับผม พอมันใหญ่มามันสิเป็นลักษณะนี้เดี๋ยวผมสิพาพี่พาน้องไปเบิ่ง ก่อนที่เราสิไปเก็บเห็ดต่อครับผม นี่ครับผมมันสิเป็นคือต้นงาขาวๆนั่นแหละ นี่ครับปลายนิ้วนี่แหละนี่ มองใกล้ๆเลยดีกว่า พอมันใหญ่มากมันสิเป็นคือต้นนี้แหละนี่ ตอนผมไปเอามากับอุ้ยนี่ ขุดหาขุดดินมานี่มีมีแต่ตอครับตัดมาหมดเลย บานี้แตกออกละรอดแน่นอนครับผมนี่ต้นนี้ ครับ ไปโอเคครับผมไปเก็บเห็ดกันต่อครับ นี่ครับบริเวณรอบๆเถียงนาเขา เริ่มเขียวชอุ่มมาแล้วครับผมนี่ครับ ปลูกใส่ทั่วทีบครับผม <laughs> ข่าตะไคร้มีให้ครบครับผม ผักกวางตุ้งมะเขือลายนี่กำลังเพาะครับตัวนี้ ครับ เอาแบบว่าลงมาหน้านี่ หาแต่เนื้อมาครับผมหาแต่หมูหาแต่ไก่มาพวกผักพวกหญ้ามาหาเก็บเอาอยู่ทงไห่ทงหน้านี่ครับ อันนี้ก็ต้นลิ้นจี่ครับผมนี่แตกยอดแล้วขุดมาแต่บ้านพอครับ นี่ครับ ไปครับผมไปเก็บเห็ดกันพี่น้อง พี่น้อง มาตามหาตอเห็ดกันต่อครับผม นี่ครับ ไม้ที่ตัดไว้ เป็นตรงเป็นตอนี่ขึ้นหมดแล้วครับเห็ดนี่ ขอนี้จักสิมีบอกขอนี้ เบิ่งก่อน บ่เห็นตอนนี้ มาตอนนี้ครับบัดนี้ นี่ครับ เห็ดบดอันนี้ครับพี่น้องนี่ นี่ แม่นหมดแล้วนี่ครับนี่ครับเห็ดบด กินได้ครับผม นี่ครับ ทางนี้กับแมน นะครับ เห็ดบด มีงาต้นสะแบงครับนี่ ตอนแรกเนี่ยจะมาเก็บครับเก็บไปตอนนี้มันสิเหี่ยว เก็บไปแล้วเราแกงรวด นี่ครับ นี่ เอ้ยสุดยอดแล้วนี่ครับนี่ ได้สองสามแกงแล้วนี่ผมว่านี่ <laughs> โอ้หลายหลายครับปีนี้หลายเฮ็ดหลาย ครับผม ขนาดเพิ่งเริ่มได้นี่ครับยังยังบ่ฝนคักเลยเนี่ยอันนี้คือพายุฤดูร้อนครับปลายเมษา เฮ็ดก็เกิดปานนี้ละนี่ครับอันนี้ก็แมนเห็ดบดคือกัน แต่ตอนแรงหมดแล้วครับจะเก็บครับผม นี่คือมาเซอร์เวย์ซะก่อน นี่จุนี่ก็แมนครับนี่นี่ นี่ อุ้ย ยังสับลาบอยู่ครับผมพี่น้อง โอ้ยได้เมนูแซ่บแล้วครับผมบอกเลย ครับ แกงแซ่บๆครับผมใส่ผักติ้วครับผม แกงใส่แมงขนุนก็แซ่บครับแกงใส่มันแซงก็แซ่บเห็ดบดนี่ หรือว่าสิเอาไปซุปก็ได้ครับผมซุปใส่มะเขือ ป่น โอ้ยตอนแรกตอนแรกเดี๋ยวตอนแรกสิมาเก็บครับผม ปกไว้ก่อนปกไว้ก่อน อุ้ย ปกไว้ซะก่อน โอ้ทางนี้ก็มีตัวนี้ คุณนะ <coughs> หลายหลายครับพี่น้องหลายหลาย ครับ นี่ครับ โอ้มีแต่ดอกใส่งามๆเลยครับผมนี่นี่ อืม นี่ครับผม แนวอยู่แนวกิน ตามธรรมชาติครับพี่น้องนี่ครับ ดินก็เริ่มสุ่มมาละ ฝนตกไปสองสามมื้อ ทุ่งนากับหญ้าเขียวปึดเลยครับประเทศนี้ครับ ผู้ใดมีงัวเอามาล่ามได้เด้อครับผม <laughs> หญ้าหลายเกินประเทศหน้ามันสิลำบากครับ วัชพืชตัวฉกาจเลยนี่ คอนนี่เด้ขึ้นบ่คอนใหญ่นี่โอ้ขึ้นคือกันตัวนี้ครับ ขึ้นอยู่หาขึ้นบ่หลายตัวนี้ มันอยู่กลางแดดโพด นะครับ อ้าวโอเคครับพี่น้อง ไว้ เจอกันคลิปหน้าครับผม พาพี่พาน้องออกมาอยู่ไห่อยู่นาครับผมหลังจากช่วงวันหยุดจากงานหลัก แล้วก็งานจอบ ถ้ามีงานก็สิ มีงานจอบก็สิไปรับจอบจังซี่ครับแต่งานประจำก็คือเฮ็ด จันทร์ถึงศุกร์จังซี่นะครับผมมื้อใดว่างก็พาพี่พาน้องออกมาทุ่งไร่ทุ่งนาออกมาเฮ็ดเมนูอาหารอีสานแซ่บๆครับผมอยู่ไร่อยู่นาคือเก่า ก็หาวัตถุดิบตามทุ่งไร่ทุ่งนาเฮาครับผม การดำรงชีวิตแบบอีสานบ้านเฮาเนาะครับเนาะอย่าให้ถิ่มไป เก็บไว้ให้ลูกให้หลานมื้อหน้าได้เบิ่งครับผม ถ่ายการใช้ชีวิตแบบอีสานบ้านเฮานะครับผม อนุรักษ์รักษาไว้ มื้อหน้ามื้อในไป ลูกหลานสิ อาจจะบ่ได้ใช้ชีวิตแบบนี้เนาะครับเนาะครับ ถ่ายเก็บไว้เบิ่งครับพี่ให้น้องได้รำลึกขึ้นฮอดบ้านไทยอยู่ทางกงทางไกลไปเฮ็ดงาน ต่างจังหวัดต่างประเทศเนาะครับเนาะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับผม ช่วงนี้ก็แห้งโควิดครับผม พี่ให้น้องมีกำลังใจสู่การสู่งานเนาะครับเนาะ ว่างๆจังแวะมาเยี่ยมบ้านกันครับผมเจอกันคลิปหน้าครับเฮามันไทบ้านสวัสดีครับ